สวัสดีค่ะบีนะคะ จากเพจ Chalina Guasha for health ค่ะ ใครที่มีปัญหาเวลาโดนลมนะคะ แล้วทำให้มีน้ำตาไหลเนี่ย หรือว่าตาล้าตาแห้งยังต้องใช้งานเยอะอยู่นะคะ จุดนี้ก็ยังเป็นจุดที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสายตาเหมือนกันค่ะ แล้วจุดนี้เนี่ยก็ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องความกระจ่างใสด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนละเอียดขึ้นด้วยนะคะ จุดนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะอยากรู้แล้วนะคะว่ามันอยู่ตรงไหน จุดนี้เนี่ยชื่อว่าจุดซื่อป๋ายค่ะ จุดนี้เนี่ยหาไม่ยากเลยนะคะ วิธีการหาเนี่ยทุกคนทำมือขึ้นมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยจะใช้นิ้วกลางนะคะทาบไปบริเวณปีกจมูกของเรานะคะ ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปเนาะลากไว้นำมาทาบไว้ตรงปีกจมูกด้านบนเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เอานิ้วโป้งของเรานะคะทาบไว้บริเวณร่องกราม ตรงกรามเนี่ยจะมีร่องอยู่นะคะเนี่ยกดเอาไว้นะคะ แล้วให้เอานิ้วกลางออกค่ะ จากนั้นเราก็กดนวดได้เลยค่ะ ภายใต้เนี่ยผิวนะคะ มันจะเป็นเหมือนหลุมลงไปนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรากดจนบุ๋มเนาะ แต่มันคือกระดูกของเรานะคะ ที่เป็นสรีระร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เมื่อเรากดลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกตื้อๆหน่วงๆนะคะ สบายมากเลยค่ะ สามารถกดได้ 2-3 นาทีเลยนะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาเนาะ ส่วนใครที่อยากยกกระชับใบหน้านะคะ หรือว่าอยากมีถุงใต้ตานะคะ สามารถกดจุดนี้ได้เหมือนกันค่ะ วิธีการกดเนี่ย เราจะกดแล้วก็ลากไปด้วยนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอาแผ่นกวาซาเนี่ยนะคะ ใช้บริเวณตรงหัวมุมนี้เนาะ มาทาบบริเวณจุดนี้ค่ะ จุดซื่อป๋ายของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็กดนวดวนก่อนค่ะ ให้มันอุ่นๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆลากน้องขึ้นไปนะคะ อาจจะเอามือจับที่จมูกไว้นิดนึง แล้วก็ลากน้องขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ลากไปที่บริเวณตรงขมับด้านบนนะคะ กดนะคะแล้ว
กดนะคะแล้วก็ลากไปค่ะ กดนะคะแล้วก็ลากไป
ทำอยู่ประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ ในคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างบอบบางเนี่ย อาจจะทำไม่เกิน 10 ครั้งก่อนก็ได้นะคะทำให้มันลากขึ้นไปช้าๆนะคะ ไม่ต้องลากแรง แล้วก็เน้นการลากขึ้นนะคะ ห้ามลากลงเนาะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปปีไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย